เครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล รุกคืบพื้นที่ อี อี ซี เปิดโรงพยาบาลน้องใหม่ในเครือข่ายเขตภาคตะวันออก โรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน ยกระดับบริการสุขภาพครบวงจร ใจกลางพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมชลบุรีและระยอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล ในเครือ บี ดี เอ็ม เอส เดินหน้าขยายเครือข่ายโรงพยาบาล ในพื้นที่พัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ อี อี ซี กับโรงพยาบาลเครือข่ายเขตภาคตะวันออกน้องใหม่ โรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน เพื่อรองรับประชาชนในย่านนิคมอุตสาหกรรม บ่อวินชลบุรี และปลวกแดงระยอง โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นบริเวณพื้นที่อยู่อาศัยของพนักงาน โรงงาน รวมถึงมีพนักงานของบริษัทต่างๆ ที่อยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมและโรงงานขนาดใหญ่ อาทิ นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ชลบุรี นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยอง นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ศรีราชา นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ Eastern Seaboard นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ระยอง สามสิบหก โรงงาน แอล จี Electronics ปลวกแดง ท่าเรือและนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง นิคมอุตสาหกรรมเหมราช Eastern Seaboard นิคมอุตสาหกรรมยามาโตะอินดัสทรี เป็นต้น ทั้งนี้โรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน ถือเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาล ที่เข้ามาเติมเต็มให้กับเครือข่ายโรงพยาบาลในกลุ่ม บี ดี เอ็ม เอส เขตภาคตะวันออก ซึ่งทำให้การให้บริการการรักษาในเขตภาคตะวันออกมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยทางโรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน ได้ถูกวางบทบาทให้เป็นจุดยุทธศาสตร์ด้านการบริการสุขภาพ พร้อมตอบโจทย์การเข้าถึงของประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ชุมชน แรงงาน หรือผู้ประกอบการภาคธุรกิจในพื้นที่ ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์กลางบริการสุขภาพขนาดใหญ่ ด้วยจำนวนเตียงรวม สองร้อยห้าสิบเก้า เตียง และเปิดให้บริการในเฟสแรกแล้ววันนี้จำนวน ห้าสิบเก้า เตียง ก่อนจะขยายการให้บริการจนครบ สองร้อยห้าสิบเก้า เตียงในเร็วๆนี้ สำหรับพิธีเปิดโรงพยาบาลพญาไทบ่อวินอย่างเป็นทางการ ได้รับเกียรติจากคุณธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี แพทย์หญิงปรมาภรณ์ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน และคุณอัดทองแตง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างเครือข่ายการดูแลสุขภาพของเครือ บี ดี เอ็ม เอส ในภาคตะวันออก สำหรับโรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของทุกกลุ่มในพื้นที่ ตั้งแต่กลุ่มแรงงาน กลุ่มคนทำงาน กลุ่มครอบครัว ไปจนถึงประชาชนทั่วไป โดยมีศูนย์ทางการแพทย์หลักของทางโรงพยาบาลที่โดดเด่น คือ ศูนย์เด็กที่ให้การดูแลตั้งแต่ช่วงวัยทารก จนถึงช่วงวัยรุ่นแบบครบวงจร ศูนย์ตรวจสุขภาพและอาชีวเวชศาสตร์ ซึ่งตอบโจทย์กลุ่มคนทำงาน กลุ่มแรงงาน และองค์กรบริษัทในนิคมอุตสาหกรรม ศูนย์อายุรกรรมและการดูแลโรคเรื้อรัง ด้วยการรักษาจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านโรคอายุรกรรม ทั้งโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคไต และโรคอื่น ๆ ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่พร้อมให้การดูแลและส่งต่อแบบครบวงจร ศูนย์โรคยากซับซ้อน ด้วยระบบการส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา หรือไปยังเครือข่ายโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส เพื่อทำการรักษาในเชิงลึกและเฉพาะทางมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้โรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน ยังโดดเด่นเรื่องการใช้เครื่องมืออันทันสมัยที่ใช้เทคโนโลยีมาตรฐานระดับสากล อาทิ เครื่องมือวินิจฉัย ซี ที สแกน และ เอ็ม อาร์ ไอ ที่สามารถรองรับทั้งโรคเฉียบพลันและโรคเรื้อรัง ให้ทีมแพทย์ได้วินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้โรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน ได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความมั่นใจด้านสุขภาพให้กับประชาชนในย่านบ่อวินและปลวกแดง โดยทางโรงพยาบาลพร้อมให้บริการครอบคลุมทุกสิทธิการรักษา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการ สิทธิประกันสุขภาพ สิทธิประกันกลุ่ม สิทธิประกันบุคคล หรือสวัสดิการบริษัทและโรงงานต่างๆ และมีเป้าหมายในการขยายศักยภาพเพื่อรองรับสิทธิผู้ประกันตนให้ได้มากถึง ห้าแสน รายในอนาคตอีกด้วย สนใจติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไทบ่อวิน ได้ที่โทร ศูนย์ สาม แปด สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หรือศูนย์บริการผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลพญาไทฮอตไลน์ โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
โรงพยาบาลพญาไทบ่อวินนะฮะก็เปิดเพื่อตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่บ่อวินนะซึ่ง ในในอดีตเนี่ยคนคนในพื้นที่นี้จะเข้าไปรักษาที่ศรีราชา แต่หลังจากที่มีการขยายตัวของ อี อี ซี ทั้งนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่อาศัยรวมถึงสถานบริการต่างๆเนี่ยทำให้การเดินทางเข้าศรีราชาเป็นเรื่องที่ลำบากรถการจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะนั้นโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเนี่ยจึงมีดำริที่ว่าเออเรามา เปิดให้บริการในพื้นที่บ่อวิน ซึ่งทำให้ผู้ที่อยู่บริเวณนี้สามารถเข้าใช้บริการได้สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของภาวะฉุกเฉินทั้งหลาย ซึ่งในแต่เดิมเนี่ยการเข้าถึงศรีราชาเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ โดยเฉพาะแถบนี้เนี่ยเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุทางจราจรเนี่ยค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็ ส่วนใหญ่ค่อนข้างหนักนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการช่วยชีวิตเบื้องต้นเนี่ยถ้าไปถึงศรีราชาเนี่ยผลลัพธ์การรักษาจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นการที่เรามีโรงพยาบาลที่บ่อวินเนี่ยจะสามารถตอบโจทย์ในภาวะฉุกเฉินพวกนี้ได้อย่างดี นะฮะแล้วก็เราก็สามารถที่จะส่งตัวคนไข้ถ้าหนักจริงๆเราสามารถส่งเข้าศรีราชาได้โดยเรามีระบบการส่งตัว ที่ที่มีการเชื่อมต่อกันอย่างดีครับ คือในในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาที่ศรีราชาเนี่ยมีผู้ประกันตนมาใช้บริการ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น รายเนี่ยค่อนข้างหนาแน่น แล้วก็พื้นที่ของ ผู้ใช้บริการส่วนหนึ่งอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะการที่การเดินทางเข้าศรีราชาเนี่ยจะใช้เวลานานและไม่สะดวกเพราะฉะนั้นการเปิดโรงพยาบาลที่นี่เนี่ยก็มีเป้าหมายที่จะ ขยายผู้ประกันตนในเครือของพญาไทศรีราชาเนี่ยรวมแล้ว ห้าแสน คนในอนาคตนะฮะของเราก็มีแผนกที่สำคัญอย่างเช่นแผนกอายุรกรรมโรคเบาหวานโรคหัวใจความดันเนี่ยนะแผนกเด็กซึ่งซึ่งที่นี่มีจุดเด่นของแผนกเด็กก็คือเรามีหมอเด็กเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือคนไข้ทุกคนที่เข้ามาที่ศรีที่ที่บ่อวินเนี่ยนะจะได้ตรวจกับหมอเด็กตลอดนะครับเหมือนกับที่ศรีราชาซึ่งในในพื้นที่แถบนี้ในอดีตเนี่ยไม่เคยมีนะครับเราก็มีแผนกสูตินรีเวชนะครับมีแผนกศัลยกรรมและกระดูกรวมถึงแผนกฉุกเฉินสำหรับการรองรับ อุตสาหกรรมที่ที่มีการขยายตัวบริเวณนี้เนี่ยเรามีแพทย์ประจำที่เป็นอาชีวอนามัยซึ่งเป็นแพทย์ที่จำเป็นสำหรับการตรวจโรคก่อนเข้างานหรือการรักษาโรคที่เกิดจากการทำงานในในบริเวณแถบนี้ครับคือของเราก็มีแผนกที่สำคัญประเด็นก็การป้องกันโรคเนี่ยนะเป็นเป็นเทรนด์ปัจจุบันซึ่งเราเรามีการตรวจสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นตรวจสุขภาพทั่วไปตรวจสุขภาพก่อนทำงานนะครับแล้วก็มีการ มีแพทย์ที่จะไป walk through ในโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อที่จะดูความเสี่ยงในเชิงป้องกันนะฮะเพราะฉะนั้นแนวการรักษาปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไปว่าในแนวของการตรวจการรักษาตรวจให้รู้ก่อนที่จะเป็นโรคแล้วก็เพื่อป้องกันไว้ไม่ให้เป็นโรคตามมานะซึ่งจะทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมเนี่ยจะดีขึ้นซึ่งเราก็มีความพร้อมทั้ง คนไข้โรคทั่วไปการป้องกันโรคทั่วไปรวมถึงโรคในที่เกิดจากการทำงานด้วยครับในส่วนของโรงพยาบาลพญาไทบ่อวินเนี่ยเปิดในพื้นที่บ่อวินเนี่ยเพื่อให้บริการในประชาชนในพื้นที่ของบ่อวินและพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะสามารถเข้าถึงบริการได้โดยสะดวกสบายแล้วก็เรารองรับภาวะฉุกเฉินได้ทุกกรณีนะครับในกรณีที่มีเคสที่หนักนะเรามีระบบของในเครือของพญาไทเปาโลเองและของเครือ บี ดี เอ็ม เอส นะที่จะส่งต่อผู้ป่วย ไปที่ไทยศรีราชาหรือในเครือ บี ดี เอ็ม เอส เองนะโดยที่เราเรียกว่า seamless care ก็คือเราสามารถจะส่งข้อมูลและคนไข้จะสามารถเข้าไปรักษาต่อเนื่องได้โดยที่ไม่ต้องไปเริ่มในที่โรงพยาบาลที่ส่งตัวไปอีกทีหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่เราวางระบบไว้ในขณะนี้ครับ
สืบเนื่องจากพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นจังหวัดในโซน อี อี ซี นะครับเกิดมี ความเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับทั้งทางชุมชนแล้วก็ทางอุตสาหกรรมนะครับซึ่งการความเจริญเนี่ยได้ขยายตัวออกมาณตำบลบ่อวินนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม มากมายในในโซน อี อี ซี แล้วก็มีความต้องการในการดูแลรักษาสุขภาพของคนในชุมชน ทางพญาไทศรีราชาเราก็เล็งเห็นประเด็นนี้เราก็เลยมีการ ที่มาเปิด พญาไทบ่อวินแห่งนี้นะครับ โดยที่พญาไทศรีราชาเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นเป็นฮับนะครับเป็น Center of Excellence หรือเป็นศูนย์ความเป็นเลิศนะครับ แล้วก็ทางพญาไทบ่อวินเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดูแล การรักษาของ พี่น้องชุมชนที่โซนบ่อวินแล้วก็เขตใกล้เคียงนะครับซึ่งสิทธิ์ในการรักษาที่พญาไทบ่อวินรองรับได้ก็ เช่นสิทธิ์ของผู้ประกันตนที่ของโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาทั้งสาขาที่หนึ่งและสองนะครับรวมถึงสิทธิ์ อื่นๆเช่นข้าราชการแล้วก็สิทธิ์คนไข้ทั่วไปนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะบูรณาการ ศักยภาพของ เครือพญาไทเปาโลนะครับในภาคตะวันออกให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นซึ่งตามแผนของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าพญาไทศรีราชาเน็ตเวิร์กนะครับเรามีแผนที่จะขยายศักยภาพเพื่อให้รองรับผู้ประกันตนให้ได้มากถึง ห้าแสน คนภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ ซึ่งจะเป็นการที่จะส่งเสริม strategy ของทางภาครัฐที่จะพัฒนาโซน อี ซี ให้เป็นฮับ ทั้งด้านอุตสาหกรรมแล้วก็ด้านทางการแพทย์ด้วยนะครับของเราเนี่ยพญาไทเองเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลของเครือพญาไทเปาโลซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ห้าของ เครือ บี ดี เอ็ม เอส หรือกรุงเทพดุสิตเวชการนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งในแต่ละโรงของเครือ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็จะมีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วย ที่หลากหลายนะครับด้านศักยภาพทางการแพทย์แล้วก็สิทธิ์ในการดูแลรักษา ซึ่งโรงพยาบาลในเครือพญาไทเปาโลของเราเนี่ยประมาณ หกโรงนะครับในปัจจุบันที่จะมีการรองรับผู้ประกันตนด้วยส่วนพญาไทบ่อวินแห่งนี้ในอนาคตนะครับเราก็มีแผนที่จะ ให้ สมัครเข้าโครงการประกันสังคมนะครับซึ่งปัจจุบันพญาไทบ่อวินเนี่ยในเฟสนี้เราเปิดดำเนินการที่ห้าสิบเก้าเตียงก่อนนะครับแต่ถ้า full scale จริงๆแล้วอ่ะจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าเตียงนะครับถ้าเอาจำนวนเตียงของที่พญาไทศรีราชาหนึ่งรวมกับพญาไทศรีราชาสองรวมกับพญาไทบ่อวินถ้าเปิดจนครบ full scale แล้วเนี่ยจะมีจำนวนเตียงมากถึงประมาณหกร้อยกว่าเตียงนะครับซึ่งคิดว่าเพียงพอที่จะดูแลผู้ประกันตนให้ได้ ห้าแสน คนอยากจะเรียนให้ผู้ใช้บริการทุกท่านทราบนะครับว่า พญาไทศรีราชาของเรารวมถึงพญาไทบ่อวินแล้วก็ สถานพยาบาลในเครือข่ายเนี่ยเรายินดีที่จะ ให้การดูแลสุขภาพของทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ประกันตนเนี่ยเรายินดีนะฮะอย่างที่ได้เรียนไปว่าเรามีเป้าหมายว่าเราจะรองรับผู้ประกันตนให้ได้ ห้าแสน คน ซึ่งคิดว่าน่าจะสอดรับกับโครงการ อี อี ซี ที่จะมี สถานประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมหรือทั้งนอกนิคมอุตสาหกรรมน่าจะมี ผู้ประกันตนเพิ่มจำนวนมากขึ้น ในอนาคตจะสูงถึงสักแค่ไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเราเรียนว่าเราพร้อมจะดูแลได้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ครับก็ ขอเรียนเชิญชวนชวนทุกท่านนะครับที่มีสิทธิประกันสังคมให้มาเลือกใช้บริการที่เรา ที่พญาไทศรีราชาแล้วก็พญาไทบ่อวิน เราพร้อมที่จะรองรับแล้วก็ การเลือกลงใดลงหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถใช้บริการในสถาบันสถานพยาบาลในเครือเราได้ทั้งหมด เก้า สาขา ซึ่งกระจายตัวอยู่ในจังหวัดชลบุรีคิดว่าครอบคลุมค่อนข้างมากนะครับ และในอนาคตเราก็มีแผน ที่จะขยายสาขาอีกนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนแต่ว่าอยู่ในแผนที่เรากำลังจะพิจารณานะครับ อีกประการหนึ่งที่สำคัญอยากจะฝากไปถึงพี่น้องผู้ประกันตนนะครับว่า เลือกพญาไทศรีราชานอกจากสะดวกในการที่จะเข้าถึงการรักษาแล้วเรายังมอบสิทธิพิเศษนะฮะในการที่จะดูแลผู้ประกันตนเหนือจากโรงพยาบาลแห่งอื่นๆยกตัวอย่างเช่น ถ้ามาทำแพ็กเกจเกี่ยวกับทางพลาสติก นะครับถ้าเป็นคนไข้ทั่วไปสมมุติราคาสองหมื่นบาทผู้ประกันตนก็อาจจะ หมื่นเจ็ดพัน นะครับรวมถึงสิทธิ์ตรงนี้เราเริ่มขยายไปสู่ครอบครัวของผู้ผู้ประกันตนด้วยนะฮะ อาทิเช่นสมมุติว่าผู้ประกันตนอายุสักห้าหกสิบ แต่ก็มีลูกหลานที่อายุสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ แต่อยากทำเลสิก เราก็ได้ contact ไปในโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส แล้วที่ว่าถ้าเป็นผู้ประกันตนของเราเนี่ยไปใช้บริการก็จะได้ในราคาพิเศษอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับแต่เรากำลังดูสิทธิพิเศษตรงนี้ให้ครอบคลุมให้มากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตครับ ก็เพราะนั้นขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเลือกพญาไทศรีราชาแล้วปีหน้า พญาไทบ่อวินเราจะสมัคร สิทธิผู้ประกันตนของเราเองแล้วนะครับ
สำหรับโรงพยาบาลพญาไทบ่อวินเปิดให้บริการในพื้นที่บ่อวินนะฮะเพื่อ เข้าถึงผู้ใช้บริการในเขตตำบลบ่อวินไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือประชาชนทั่วไปรวมถึงนิคมอุตสาหกรรมนะที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับเรามีเรามีเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยครบครันในการรักษาโรค ของไม่ว่าจะเป็นอายุรกรรมโรคทางกุมารเวชกรรมนะฮะรวมถึงในภาวะฉุกเฉินทั้งหลายนะครับในห้องฉุกเฉินและอุบัติเหตุนะครับสำหรับ บ่อวินเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นส่วนหนึ่งของ พญาไทศรีราชาเน็ตเวิร์กนะในกรณีที่เรามีเคสที่มีความซับซ้อนหรือเกินศักยภาพเนี่ยเราจะมีการส่งการรักษาแบบ seamless care เข้าไปที่พญาไทศรีราชาเน็ตเวิร์กนะหรือจะแม้แต่ในเครือ บี ดี เอส เองครับวันนี้โรงพยาบาลพญาไทบ่อวินเปิดให้บริการแล้วนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวของพื้นที่ อี อี ซี นะครับเรามีความพร้อมในการให้บริการทุกด้านนะครับสำหรับเราเป็นส่วนหนึ่งของ พญาไทศรีราชาเน็ตเวิร์กนะในการส่งต่อถ้าเกิดว่ามีเคสที่มีความรุนแรงหรือเกินศักยภาพของบ่อวินครับ
ของพญาไทศรีราชาเน็ตเวิร์กนะครับตามแผนพัฒนาเนี่ยเราก็จะกำหนดให้ทางพญาไทบ่อวิน ทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วย ในชุมชนนะครับซึ่ง ทางพญาไทบ่อวินเนี่ยก็จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตนะครับทั้งเรื่องการขยายจำนวนเตียงจากปัจจุบันที่ห้าสิบเก้าเตียงและในอนาคตก็จะขยายเป็น full scale ที่สองร้อยห้าสิบเก้าเตียงนะครับนอกจากการขยายจำนวนเตียงแล้วอ่ะ ก็จะมีการพัฒนาศักยภาพในด้านการรักษาให้ซับซ้อนได้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับ ชุมชน ในเขตอุตสาหกรรมนะครับซึ่งคาดว่าจะต้องมีความเติบโตมากขึ้นในมากกว่าในปัจจุบันอีกมากนะครับส่วนพญาไทศรีราชาเราก็จะทำหน้าที่เป็น Center of Excellence นะครับ ก็คือว่าจะมีการพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้นสูงขึ้นเพื่อรองรับคนไข้ที่รักษาได้ยากซับซ้อน เพื่อที่พี่น้องผู้ใช้บริการจะได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปรักษาที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งการพัฒนาในส่วนนี้เรายินดีที่จะดูแลผู้ป่วยในทุกสิทธิการรักษานะครับทั้งผู้ป่วยผู้ประกันตนสิทธิข้าราชการสิทธิผู้ป่วยทั่วไปแล้วก็ในกรณีฉุกเฉินเราก็ยินดีที่จะดูแลในกลุ่มที่เป็นสิทธิยูเซกนะครับทั้งนี้เพื่อให้ทั้งเครือข่ายเนี่ยสามารถจะรองรับ ความเจริญเติบโตของชุมชนซึ่งน่าจะมีการเติบโตที่รวดเร็วเนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดที่อยู่ในโซน อี อี ซี นะครับ ก็เรามีความมั่นใจว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะมีศักยภาพที่จะดูแลผู้ประกันตนได้มากถึง ห้าแสน คนนะครับก็เลยอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีสิทธิผู้ประกันตนนะครับมาเลือกใช้บริการที่เราได้นะครับ